ทำไมหรอ ไข่ตุ๋นทำไมหรอ ฮะ ฮะ ไข่ตุ๋นจะทำไม ไข่ตุ๋นทำไมหรอ อ้าวลองมาบอกก่อน ไข่ตุ๋นทำไมลองมาบอกแม่ก่อน อือหืออือหืออือหือ
อะไรอะไร
อะไรลูกอะไร
โอ้ เล่นไหนมันคิดอยู่
หือ ไข่ตุ๋นจะทำไม บอกแม่สิโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
อืมอืมอืม
อือหืออือหืออือระบายอารมณ์ระบายอารมณ์
เจ๋งเว้ย นะ
ระบายอารมณ์ ไข่ตุ๋นทำไมบอกแม่ดีๆ ลองบอกแม่สิคะ เร็วๆลองบอกแม่สิไข่ตุ๋นทำไมบอกก่อนมาบอกดีๆก่อนมาบอกก่อน
ออกข้างนอกป่ะ ออกข้างนอกป่ะ แล้วบอกแม่
มาบอกแม่ก่อนเร็วๆ บอกแม่ดีๆเร็ว โอ้อ่ะอ่ะไปให้พ่อเปิดไปให้พ่อเปิดไป
โอ้โอ้อีกทีนี้โอ้อีกทีโอ
เร็ว้
อีกที
โมโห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 
อ่า
อ่ะอ่ะโมโห